สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วันนี้อยู่กับเกมสารไทย New Legend ตำนานบทใหม่ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนอาชีพเป็นพ่อค้ากัน ถ้าจะเป็นพ่อค้าก็ต้องไปทำ quest ที่พ่อค้าอ้วน ตอนกลางวันก็จะอยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านที่มีหมูห้อยอ่ะ ถ้าตอนกลางคืนเขาก็จะอยู่ในบ้าน เข้าไปหาในบ้านก็ได้ เริ่ม quest แรกไปจัดการหนอนมาห้าตัว ก็เดินมาทางซ้าย ไปที่ถนนสายเปลี่ยว เหมือนเดิมนะ ผมฟาร์มจนถึงเลเวลแปดสิบกว่าเนี่ย ฟาร์มจนพอใจว่าจะมีเงินทำ quest เพราะว่าบาง quest มันก็ใช้เงินแก้ปัญหา แต่ quest แรกเนี่ยไปตีหนอน ไอ้หนอนเขียวตัวนี้ หนอนตัวเล็ก เดินมาซ้ายสุดจะเจอ warp มันจะไปที่ท่าเรือ อ่ะ ครบละ ก็ warp กลับ quest ที่สอง ไปหาเนื้อมาสิบอัน หมูป่าก็ได้ง่ายดี ไปที่ชายป่า ถ้าใคร warp ไปป่าดิบชื้นได้ไปป่าดิบชื้นก็ได้ ป่าดิบชื้นจะมีหมูป่าเยอะ วิธีไปป่าดิบชื้นก็คืออยู่ที่ชายป่าหน้าหมู่บ้านใช่ไหม เดินไปทางขวาเรื่อยๆ ผ่าน warp แรกไป warp นี้ไม่ใช่นะ ไป warp ที่สอง warp ที่สองจะอยู่ตรงเนินนิดหน่อยนี่ มาถึงก็เจอเลยตัวหนึ่ง พอตีหมูป่าเสร็จมันก็จะขึ้นมีด เราก็กดแร่ ก็จะได้เนื้อมาห้าอันละตัวเดียว ยืนรอแถวๆเนี้ยเดี๋ยวมันก็เกิด ไม่ต้องเดินไปเดินมาให้เวียนหัว เสร็จแล้วก็กลับไปส่ง quest ตอนนี้ผมมาตอนกลางคืน ไม่เจอก็ให้เข้าไปในบ้าน quest ที่สามก็คือเราต้องหาข้าวโพดมาส่งให้พ่อค้าอ้วนสิบอัน แต่ เอ็น พี ซี ที่ขายข้าวโพดอะไม่มี มีแต่ชาวนาตรงเนี้ยที่ขายเมล็ดข้าวโพดแล้วเอาไปปลูกเอง ผมถึงบอกว่าก่อนจะเปลี่ยนอาชีพอะให้ไปฟาร์มเงินมาสักนิดนึง แต่ผมก็อาจจะฟาร์มเยอะไปหน่อย เอาเมล็ดข้าวโพดไป การปลูกเนี่ยปักลงไปหนึ่งต้น มันก็ให้ผลผลิตแค่หนึ่งฝัก เท่าที่ปลูกพืชอะไรต่างๆหลายๆอย่างใน part ก่อนๆนะที่เป็นอาชีพชาวนาหนึ่งต้นมันก็ได้แค่หนึ่งลูก อย่างมะนาว เฮ้ยไม่ใช่สิ แต่ว่าพริกเหมือนจะได้สามเม็ดต่อต้นหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่เป็นไร เราเอามาสิบอัน เงินเราเยอะ แล้วจะสังเกตเห็นว่าราคาเมล็ดพืชเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองชุด คือราคาถูกกับราคาแพง ไอราคาถูกก็คือเนี่ย สิบ จี ทั้งหลายแหล่ ทุกอย่างเท่ากันหมด ไอ สิบ จี เนี่ยถ้าเก็บผลผลิตไปแล้วก็คือต้องปลูกใหม่ ต้นมันจะหายไป แต่ไอเม็ดไหนที่มันราคาแปลกๆเนี่ยตั้งแต่ สี่สิบ สามสิบห้า เนี่ย ห้าสิบห้า เนี่ยก็คือปลูกหนึ่งครั้งมันเก็บได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเมล็ดข้าวโพดก็เก็บครั้งเดียวแล้วต้นมันก็จะหายไป เพราะฉะนั้นก็ต้องซื้อสิบชิ้นอยู่ดี แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุด จะเห็นสปริงเกอร์ไม้กับสปริงเกอร์เหล็ก ให้ซื้อสปริงเกอร์เหล็กดีกว่า ถ้าจะปลูกแค่ข้าวโพดก็ซื้อไปแค่อันเดียวก็พอ สปริงเกอร์เหล็กเนี่ยรัศมีการให้น้ำอ่ะมันจะกว้างกว่าสปริงเกอร์ไม้ก็ซื้อสปริงเหล็กไปสักอันหนึ่ง แล้วก็ไปที่ผู้ใหญ่บ้านตรงนี้ซื้อแปลนโรงเก็บน้ำ เพราะว่าสปริงเกอร์เนี่ยมันต้องใช้โรงเก็บน้ำ ไม่งั้นสปริงเกอร์ไม่ทำงาน โรงเก็บน้ำก็คือแท้งน้ำนั่นแหละ จะสร้างโรงเก็บน้ำเนี่ยต้องมีไม้กระดานหกอัน เหล็กคุณภาพสูงสี่อัน เชือกสองเส้น เดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังว่า ไอ้สามอย่างเนี้ยไปหาที่ไหนได้ ห้าร้อยทอง อ่ะ ไม้กระดานขายตรงนี้กี่อันนะ ดูในกระเป๋า เปิดดูใหม่ได้ว่ามันต้องการอะไร ไม้กระดานหกอัน ซื้อไม้กระดานที่ผู้ใหญ่บ้านหกอัน เชือกให้เข้าไปในร้านตีเหล็กที่มีเตาดินเผาอยู่หน้าบ้านเนี่ย เชือกจะขายที่คาวบอยคนนี้ เอามาห้าเส้นละกัน ไม่เป็นไรเรารวย <laughs> แล้วก็เหล็กคุณภาพสูง ซื้อจอบที่ช่างตีเหล็กไปอันหนึ่ง เอาไปขุดเหมือง ซื้อจอบหนึ่งอัน หรือว่าจะรอวันที่ ยี่สิบ ก็ได้ ไปซื้อที่พ่อค้าเร่ที่เป็นอาบัง จะมาทุกวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ของเดือน พ่อค้าเร่จะอยู่ตรงที่ถนนสายเปลี่ยว จะมาตอนหกโมงเช้าของวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ แต่ตอนนี้ผมไม่อยากรอ ต้องกลับไปนอนที่บ้านหกคืนอะไรเงี้ย มันจะเสียเวลาเปล่า ไปขุดเอาที่เหมืองก็ได้ ใช้เหล็กคุณภาพสูงสี่อันใช่ไหม ไปที่ชายป่าหน้าหมู่บ้าน แป๊บ เดินมาทางขวาจะเจอกับวาร์ปแรกที่เป็นอุโมงค์หินแบบนี้เดินเข้าไป มันจะมีเหมืองที่มีซอมบี้กับโครงกระดูกเลเวลประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า ถือจอบก่อนก็ได้ เอาจอบใส่มือปุ๊บจะสังเกตเห็นไอเนี่ย กองหินข้างหลังมันสับได้ เนี่ยกองหินที่มันเป็นนูนๆขึ้นมาเนี่ย ต้องเอาจอบขุดเท่านั้น ในเหมืองนี่ก็จะมีไม้กระดานด้วยนะ ได้จากการตีกล่องกล่องไม้เนี่ย มันจะมีกล่องไม้อยู่ แต่ถ้าเลเวลต้นๆเนี่ยอาจจะสับยาก เพราะว่ามันจะสับช้า มันจะตีช้า อันนี้ผม stat มันมีประมาณนึงแล้วไง มันก็เลยสับได้ง่าย สับได้เร็ว นี่คือเหตุผลที่ต้องมาฟาร์มก่อนเล่น quest ต่างๆ เวลาเล่น quest แล้วมันจะได้ง่าย มันหมดแล้วใช่ไหม มันสุดทางละ ที่เรามาขุดเหมืองก็เพราะว่าหาแร่อันนี้ แร่โลหะ ที่เป็นจุดสีแดงๆ เอาไปหลอมที่ช่างตีเหล็กแล้วมันจะได้แร่คุณภาพสูง ใช้คู่กับถ่านหิน แค่นี้น่าจะ craft พอแล้วมั้ง เดี๋ยวลองไปดูก่อน ไปหาช่างตีเหล็ก ผมเพิ่งนึกได้ เอาจริงๆ ถ้าใครขยันก็ใช้ถังน้ำรดเอาก็ได้ ที่บ้านจะมีบ่อน้ำใช่ไหม เราก็เอาถังน้ำที่ซื้อจากช่างตีเหล็ก น้ำพุเนี่ยซื้อไป ไปตักน้ำจากบ่อน้ำที่บ้านอะแล้วก็เอาไปรดข้าวโพด แต่มันต้องรดทุกวันไง ถ้าใครขี้เกียจก็ใช้สปริงเกอร์ดีกว่า ตอนนี้เราจะมา craft แร่คุณภาพสูงใช่ไหม ให้ไปที่ช่างตีเหล็กแล้วก็เลือกค้อนกับไม้บรรทัด มันจะมีหัวข้อเหล็กคุณภาพสูง ดูว่าใช้อะไร โอ้ เหลือๆเลย ที่มันมีสี่อย่างเพราะว่ามันใช้ได้ทั้งสี่อย่าง ไออันหน้าเนี่ยคือโลหะคุณภาพต่ำ กับอันล่างคือไม้ท่อนซุงและท่อนไม้ ถ้าเรามีสองอันหน้า มันจะใช้อันหน้าก่อนในการ craft แต่เราไม่มี มันก็จะไปใช้อันหลังแทน ก็คือแร่โลหะกับถ่านหิน เราก็กดไปสี่อัน แล้วก็กด craft รอสี่สิบวิ พอมัน craft เสร็จก็กดตรงนี้ เพื่อกดรับปุ๊บ แล้วก็วาร์ปไปที่บ้าน ปึ้ง ไปที่แบบโรงเก็บน้ำ แล้วก็กดที่รูปมือ ปึ้ง นะ มันจะถือแบบแปลนไว้ในมือ แล้วก็กดโจมตีหนึ่งครั้ง ลองเดินไปไปซ้ายๆขวาๆดู มันจะมีเขียวๆขึ้นมา แสดงว่าตรงเนี้ยตั้งได้ ตรงนี้ตั้งได้ แล้วก็กดโจมตีครั้งหนึ่ง มันจะเป็นโครงไม้ขึ้นมาให้เดินไปใกล้ๆ เรามีไม้แล้วใช่ไหมหกแผ่น ก็กดไป เรามีเหล็กก็กดไป เรามีเชือกปึ้ม เรียบร้อย ไอ้ก้อนหินเนี่ยก็คือเอาจอบสับ มันเกะกะ พอมีแท้งน้ำแล้วก็วางสปริงเกอร์ ผมจะปลูกบริเวณเนี้ยข้าวโพดสิบต้น เอาสปริงเกอร์ใส่ในมือปุ๊บ อ่ะ มันจะเป็นเขียวๆขึ้นมา ตรงเขียวๆอ่ะคือจุดที่สปริงเกอร์จะอยู่ แล้วมันจะกระจายไปซ้ายกับขวา สมมติว่าผมจะปักตรงนี้ใช่ไหม สปริงเกอร์มันก็จะพ่นน้ำไปทางขวา ผมจำไม่ได้แล้วว่าไอ้สปริงเกอร์เหล็กเนี่ยมันพ่นได้ถึงไหน แต่มันไกลมากๆ บ่อน้ำตรงนี้น่าจะถึงอยู่ แล้วไปทางซ้ายก็จะมีความกว้างเท่าๆกัน ผมก็จะปักตรงนี้แหละ กดโจมตี ปึ้ง แล้วเราก็ขุดดิน แล้วก็สับลงไป โจมตี หนึ่ง สอง สาม ถ้าขุดที่เดิมสามครั้งอ่ะ ดินมันจะนูนขึ้นมา สามขยึก ก็คือหลุมหนึ่งอ่ะ มันจะสับซ้ำได้สามครั้ง แล้วดินที่นูนขึ้นมา มันจะนูนแค่นั้น สังเกตดูนะ หนึ่ง สอง สาม มันเท่านี้ใช่ไหม ถ้าผมสับต่อ มันก็ไม่นูนขึ้นแล้ว มันได้ประมาณนี้แหละ แต่มันจะได้ดินขึ้นมาแทน เดี๋ยวผมจะลองขุด ถ้าสับไปครั้งเดียวจะปลูกได้หรือเปล่า ถูก ไปแล้ว หลุมทางขวา ผมจะสับสองครั้ง หนึ่ง สอง จำไว้นะ ไอ้หลุมเตี้ยๆนี่คือหนึ่งครั้งนะ ไอ้หลุมทางขวาคือสองครั้ง แล้วหลุมที่เหลือผมจะสับสามครั้งหมดเลย หนึ่ง สอง สาม เดินหน้านิดหน่อย หนึ่ง สอง สาม เดินหน้านิดหน่อย ไม่หนึ่ง สอง สาม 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 สิบหลุมพอดี แล้วก็เอาเมล็ดข้าวโพดใส่ไว้ในมือ แล้วก็กดโจมตี ปัก มันจะปักเข้าไป สองหลุมนี้เป็นหลุมที่ขุดครั้งเดียวกับขุดสองครั้งใช่ไหม ผมจะลองมายืนใกล้ๆแล้วปักดูนะ ไอ้ขุดสองครั้งอ่ะติดอยู่ แต่ไอ้ขุดครั้งเดียวอ่ะไม่ติด เดี๋ยวผมจะขุดซ้ำไอ้หลุมเตี้ยนี่นะ จึ๊บ มาเป็นสองครั้งละ แล้วก็กดปลูก อ่า มันปลูกได้ มันปลูกได้ที่สองครั้ง หลุมหนึ่งต้องสับสองครั้ง ทำไมน้ำไม่มา ถ้าจำไม่ผิดสปริงเกอร์มันจะทำงานตอนเช้า เดี๋ยวผมไปนอนก่อนสักหนึ่งคืน นี่ไง มันพ่นน้ำเรียบร้อย ทีนี้ก็รอมันโต ใครจะไปฟาร์มจะไปทำอะไรก่อนก็ได้ ไปเก็บเวลเพิ่มรอก็ได้ หรือไม่ก็นอนรอ เดี๋ยวผมจะลองไปนอนดูนะว่ากี่วันมันจะเก็บได้ คืนที่สอง จะนอนต่อได้เนี่ยก็ต้องเดินออกบ้านไปก่อน แล้วกลับเข้ามาใหม่ถึงจะนอนต่อได้ มันไม่มีไอคอนให้กดเนี่ย ต้องเดินออกบ้านก่อน โอ้ วันที่สองต้น <laughs> ต้นสูงมาก ไปนอน วันที่สามเหมือนเดิม มันต้องเป็นวันที่สี่หรือเปล่า เพราะว่าเรานอนไปสามคืน สามคืนสี่วัน นี่คือวันที่ห้า ปักมาแล้ว เฮ้ย เก็บได้แล้วนี่ ห้าวัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เห็นไหม ข้าวโพดมันเก็บทีเดียวแล้วก็ต้นมันก็หายไปเลย เพราะฉะนั้นซื้อมาสิบถุง quest เสร็จแล้วก็ไปหาพ่อค้าอ้วน quest ต่อมาคือมันให้หามะเขือเทศสิบอัน แล้วเหมือนในตัวผมอ่ะจะมีมะเขือเทศอยู่แล้วด้วย quest มันก็เลยสำเร็จ มะเขือเทศเก็บได้ที่ชายป่าหน้าหมู่บ้าน มันเป็นต้นมะเขือเทศเลย ลูกสีแดงๆ มันมีต้นละสี่ลูก หาสักสองสามต้นก็ได้ละ quest ต่อมามันให้หามันฝรั่งสิบอัน มะเขือเทศสิบอัน สตรอเบอรี่อีกสิบอัน ตอนเนี้ยผมมีมะเขือเทศอยู่แล้วสิบอัน ถ้าฝนตกให้รีบเข้าบ้าน อ้าว อ๋อ เรามีหมวก <laughs> เรามีหมวกกันฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหมวกร่มอันนี้ กันฝนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือดของเราจะไม่ติดสีเขียว ไอหมวกร่มเนี่ย ผมซื้อที่พ่อคาเร่ แต่ซื้อที่ชาวนาจะเป็นหมวกแบบนี้ หมวกฟาง กันฝนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เราจะไม่ป่วย เฮ้ย มีสายรุ้งด้วย มันฝรั่งกับสตรอเบอรี่ ผมไม่แน่ใจว่าที่ตลาดจะมีขายไหม ให้เดินมาทางขวานิดนึง จะมีวาร์ปตรงนี้ ก่อนถึงชายป่าให้เข้าไป มันจะมีแม่ค้าขายผลไม้อยู่ คือเจเปิลคนนี้ ลองกดดูสิ ฮ่า มีมันฝรั่ง ซื้อมาสิบอัน สตรอเบอรี่ไม่มี ไม่นะ ผมลองเดินหาดูแล้วล่ะ ไม่มี เอ็น พี ซี ตัวไหนขายสตรอเบอรี่ ต้องซื้อเม็ดไปปลูกที่ชาวนา ซื้อเม็ดที่ชาวนาไปปลูก อ่า เม็ดสตรอเบอรี่เนี่ย มันเป็นพืชชนิดที่ปลูกครั้งเดียวเก็บได้หลายครั้ง เราต้องการความรวดเร็วก็ซื้อไปสิบอัน เหมือนเดิม แล้วก็กลับบ้าน หลุมที่เราขุดไว้มันหายไปเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้อยู่ มันก็หายไปเอง เราต้องขุดหลุมใหม่ เอาเมล็ดสตรอเบอรี่ใส่ในมือเหมือนเดิม แล้วก็กดโจมตี มันก็จะปักลงไป แบบนี้ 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 แล้วก็นอนรอ วันที่ห้า รู้สึกว่าจะโตมานิดหนึ่ง วันที่เจ็ด เก็บได้แล้ว สตรอเบอรี่เจ็ดวัน ได้ต้นละหนึ่งลูก อ่ะ quest เสร็จละ กลับไปหาพ่อค้าอ้วน แต่ต้นสตรอเบอรี่ยังอยู่นะเมื่อกี้ใช่ไหม อีก สองสาม วันก็น่าจะเก็บใหม่ได้ เออ พ่อค้าเห็ดลมเจ้ามาพอดีเลย ข้ากำลังต้องการคนไปสู้พวกโครงกระดูกในเหมือง ไปตีโครงกระดูกสิบตัว โครงกระดูกก็คือเหมืองร้างที่เราไปชายป่าหน้าหมู่บ้านอะ เดินไปทางขวาแล้ววาร์ปแรกอะ ถ้าใครเคยไปแล้วก็วาร์ปไปได้ ปึ้ง ตีเสร็จแล้วก็กลับมาส่ง quest quest ต่อมาก็คือไปหาเหล็ก เหล็กคุณภาพสูง ไอ้ที่เราไปขุดแร่แล้วมา craft อะนะ craft ได้แค่แปดอันน่ะ ต้องไปหาแร่เพิ่ม ก็คือไปที่เหมืองร้างเหมือนเดิม ไอ้แร่พวกเนี้ยมันจะรีก็ต่อเมื่อผ่านไป สองสาม วันในเกม ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ สองสาม วันมันถึงจะรีกลับคืนมา เราก็ขุดต่อใหม่ได้ ไอ้แร่คุณภาพสูงหนึ่งอันมันจะใช้แร่โลหะหนึ่งชิ้นกับถ่านหนึ่งชิ้นปะ เพราะฉะนั้นน่าจะใช้อย่างละสิบก็น่าจะพอละ อืม ใช้อย่างละหนึ่งจริงๆด้วย สิบอันก็ใช้อย่างละสิบ แล้วก็กด craft ปึ๊บ รอหนึ่งนาทีสี่สิบ พอ craft เสร็จแล้วก็กดรับเรียบร้อย กลับไปหาพ่อค้าอ้วน ถ้ามันตอนกลางคืนเนี่ยก็เข้าไปในบ้าน พ่อค้าอ้วนจะอยู่ในบ้าน quest ต่อมาให้ไปตีหมูป่าสิบตัว หมูป่าจะมีเยอะที่ป่าดิบชื้น วิธีไปป่าดิบชื้นก็คือไปที่ชายป่าหน้าหมู่บ้าน แล้วเดินไปทางขวา นับไปสองวาร์ป เดี๋ยวไปให้ดูก็ได้ ชายป่าหน้าหมู่บ้านมันก็มีสักตัวสองตัวเนี่ย แต่มันเกิดช้า เดินผ่านวาร์ปนี้วาร์ปแรกไม่ใช่นะ ให้ไปอีกวาร์ปหนึ่ง เดินไปทางขวา วาร์ปที่สองจะอยู่ตรงเนินนี้ เนี่ยมาถึงก็เจอเลย ป่าดิบชื้นนี่ก็มีมะเขือเทศเยอะแยะเลยเนี่ย ที่เป็น quest ก่อนหน้าเนี่ย แต่ใครที่เวลน้อยๆเนี่ย ให้ระวังมันจะมีหมูป่ายักษ์ ซึ่งเลือดเยอะแล้วก็ถึก ถ้าเรายังตีไม่แรงเนี่ย เราอาจจะเจ็บแล้วก็กลับบ้านได้ มาแล้วหมูป่ายักษ์ไม่คันนามือฉันหรอก ยืนอยู่แถวๆเนี้ยเดี๋ยวมันก็วิ่งมาหา พอครบแล้วก็ไปส่ง quest หาย ปกติถ้ายังไม่หกโมงเช้าเนี่ย มันจะยังอยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้หน้าบ้านก่อนเข้าบ้านก็ไม่ใช่มี พ่อค้าอ้วนหาย รอหกโมงแล้วกัน เออ มาพอดี ได้เปลี่ยนอาชีพละ เป็น quest เปลี่ยนอาชีพละ ถ้าอยากจะมีอาชีพเป็นพ่อค้า ไปเอาหมูสามชั้น มาให้ข้าสามสิบชิ้น ถ้าทำได้จริงก็แสดงว่าจะมีแววเป็นพ่อค้าได้ easy วิธีหาหมูสามชั้นก็คือคลิกที่พ่อค้าอ้วน แล้วก็กดร้านค้า อันละร้อยแปดสิบสาม เท่าไหร่นะ สามสิบอัน กี่บาท ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ เห็นไหม การเปลี่ยนอาชีพมันต้องใช้เงิน มันใช้เงินแก้ปัญหาได้ แล้วก็ส่ง quest easy เยี่ยมมาก ต่อไปนี้เจ้าคือพ่อค้า เจ้าจะพบเจอแต่ความร่ำรวยเงินเงินเงินเท่านั้นที่ครองโลก เรามาดูรีวิวสกิลคร่าวๆเลยละกัน อันแรก พรสวรรค์แห่งการต่อรอง ซื้อไอเทมจาก เอ็น พี ซี ถูกลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พื้นที่กระเป๋าบวกร้อย อันนี้เลเวลหนึ่งนะ ทุกสกิลจะตันที่เลเวลห้า ไม่รู้ว่าเลเวลห้าเนี่ยจะซื้อของถูกลงกี่เปอร์เซ็นต์ ต่อมาคือหัวการค้าขายของให้กับ เอ็น พี ซี ได้ราคาแพงขึ้น เลเวลหนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเป็นป้อมปืนนักประดิษฐ์มีระยะยิง ห้า เมตร สร้างความเสียหายเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ต่อไปศิลปะปรุงยา ผสมยาใช้เองได้หนึ่งขวด มันเป็นพ่อค้าหรือเป็นหมอเนี่ย ต่อมาตลบหลังได้รับเงิน ห้าถึงสิบ จี จากการสังหารศัตรู ว้าว อันนี้เลเวลหนึ่งนะ เลเวลห้าไม่รู้จะได้เท่าไหร่ต่อตัว ต่อมามือเบา ขโมยเงินจากศัตรูหนึ่งตัว สูงสุด สิบ จี ต่อมาหัตถ์ทองคำ พลังโจมตีของหัตถ์ทองคำ คำนวณจากเงินที่มีหาร ยี่สิบ ฮะ เฮ้ย พูดเป็นเล่น สกิลนี้จะแรงตามเงินที่เรามีอย่างนั้นเหรอ สมมุติว่าเงินมีสองล้าน เอาไปหาร ยี่สิบ ได้เท่าไหร่ หาร ยี่สิบ ได้แสนหนึ่ง บ้านะ อันนี้เลเวลหนึ่งนะ เลเวลห้ามันน่าจะหารน้อยลงปะ อันนี้เดานะ ใช้พลังแห่งความมั่งคั่งกระแทกเข้าหน้าศัตรูอย่างจัง จู่โจมอย่างรุนแรงด้วยนิ้วชี้เคลือบทอง เดี๋ยวนะ เคลือบรอเรือเหรอ มันต้องเป็นลอลิงปะ หรือว่ามันเป็น การเล่นคำ อันนี้ไม่รู้ ต่อมาสกิลสุดท้ายเสกรถเข็น เสกรถเข็นไอติดออกมาเข็นเล่นได้ ไอติดคืออย่างไอติมหรือเปล่า ระยะเวลา สามสิบ พลังโจมตี หนึ่งร้อย สามสิบ วิเองเหรอ อ๋อ อันนี้เลเวลหนึ่ง ถ้าเลเวลห้าน่าจะสักนาทีหนึ่งนี่ปะ สกิลคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มก่อน เก็บ job level แล้วก็มาดูอีกทีว่าสกิลเลเวลห้าเนี่ยมันจะแรงและมันจะใช้งานได้ดีแค่ไหน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ